ครับ สบายดี สวัสดีทุกคนเนาะ สบายดี FC ทุกคนเนาะ ที่ว่าເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບໄມເຄິນຂອງມື້ນີ້ວ່າຊັ້ນຊະ. ໄມເຄິນບໍ່ໄດ້ເຮັດຄລິບລົງດົນໆ ທຸກຄົນເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງເດີ ທິດປາຍ 2 ທິດເນາະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຄລິບລົງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເລີຍຖືໂອກາດວ່າແຊັດ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນ ເຮັດຄລິບເນາະທຸກຄົນເນາະ. ວ່າທີ່ຜ່ານມາໄມເຄິນບໍ່ໄດ້ເຮັດຄລິບກໍຍ້ອນວ່າ ອັນທີໜຶ່ງ ໄມເຄິນບໍ່ມີທຶນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາຍັງບໍ່ທັນມີທຶນຮອນທີ່ວ່າຊິເຮັດຄລິບເນາະທຸກຄົນ. ເງິນໄມເຄິນກໍບໍ່ມີເນາະ. ກໍຖືວ່າໄມເຄິນກໍຂາຍໝາກພິກທອດງາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍໄປໄດ້ດີຢູ່ ແຕ່ກໍມີເງິນແດ່ບໍ່ມີເງິນແດ່ກໍເກັບເອົາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ພະຍາຍາມເກັບເງິນຢູ່ເນາະ ຖອນເງິນຢູ່. ແລະອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືໄມເຄິນເຮັດຄລິບ ບໍ່ແມ່ນເຮັດຄລິບທຸກຄົນ ແຕ່ລະມື້ໄມເຄິນໄປເຮັດເສັ້ນເຂົ້າປຽກຊ່ວຍແມ່ເນາະ ຫຼືວ່າເສັ້ນກ໋ວຍຕຽວເນາະ. ເຂົ້າປຽກເສັ້ນໃຫຍ່ທຸກຄົນເອີຍ ເຮັດຊ່ວຍແມ່ຢູ່ເຮືອນນ້າສາວ ແມ່ກັບນ້າສາວເພິ່ນເຮັດຂາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາກໍໄປເຮັດຊ່ວຍລາວ. ມາມື້ນີ້ເຮົາກໍມາຊື້ແປ້ງ ເພື່ອທີ່ວ່າຈະໄປເຮັດເສັ້ນເຂົ້າປຽກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ແມ່ໄມເຄິນມາລະ ເຮົາມາຊື້ແປ້ງຢູ່ຕະຫຼາດເນາະ ແລ້ວເຮົາຊິອອກໄປເຮັດຢູ່ເຮືອນນ້າສາວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າ ໃຜທາງ FC ຝັ່ງໄທຍັງບໍ່ທັນຮູ້ວ່າເສັ້ນເຂົ້າປຽກໃຫຍ່ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໄປ ນີ້ກໍຄືຕະຫຼາດເນາະ ທີ່ວ່າທີ່ແມ່ໄມເຄິນກຳລັງຍ່າງເຂົ້າໄປຊື້ເຄື່ອງຢູ່ໃນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕະຫຼາດທີ່ວ່າໄມເຄິນມາແວ່ຊື້ເສັ້ນວ່າຊັ້ນຊະ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນ ມາແວ່ຊື້ແປ້ງວ່າຊັ້ນຊະທຸກຄົນເດ້. ຈັກໜ້ອຍຊິເຂົ້າໄປເຮືອນນ້າສາວເນາະ.
1 hour later.
ເອົານະທຸກຄົນນະ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດເຮືອນທີ່ວ່ານ້າສາວຢູ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ພຸ້ນ ຄຸນຍິງແມ່ ອັນນີ້ກໍເສັ້ນວ່າຊັ້ນຊະ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນເສັ້ນ ແປ້ງທີ່ຈະໄປເຮັດເສັ້ນນະທຸກຄົນເນາະ. ມີເປັນເປົາກັບເປັນແກັດນີ້ ຊິເອົານີ້ເຂົ້າໄປ ນີ້ ອຸ້ຍ ໜັກທຸກຄົນເອີຍ ຍໍມືດຽວ ໂອ້ຍ ກ້ອງຢາກສັ່ນ ມັນໜັກ ນີ້ ໂອ້ຍ ມາໃຜນີ້ນະ ມາກໍໜ້ອຍບໍ?
ສະບາຍດີນະພີ່ທູ
ເອີຍ ສະບາຍດີ FC ນະ ທູແດ່ ທູ ໂອ້ ແມ່ກັບລູກ
ຍິ້ມງາມແດ່ ຍິ້ມງາມແດ່
ຍິ້ມງາມແດ່ວະ ຍິ້ມງາມແດ່ ຍິ້ມງາມແດ່ ຍິ້ມງາມໃສ່ກ້ອງພີ້ນະ ອ້າຍ ສິ່ງກັບແປ້ງ ດຽວຊິໄປເອົາມາອີກເປົາໜຶ່ງ. ໂອ້ຍ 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 เอาทุกคนเนาะไปเจอกันตอนเฮ็ดเส้นข้าวเปียกพุ่นเนาะ นี่ทุกคน ตอนนี้แม่ไม่ขึ้นกำลัง ปั่นแป้งเนาะคั่นแป้ง เห็นบ่แม่ อันเฮาเฮ็ดเนี่ยใส่น้ำร้อนเลยเนาะแล้วก็มาคั่นร้อนๆเลยทุกคนเลยเบิ่ง อันนี้ก็บ่ต้องว่าห่วงเรื่องความสะอาดเนาะเพราะว่า มือช่างเฮาก็ล้างอย่างคักแน่แล้วนะทุกคนเลย แล้วเราคนยิง
แล้วห่อนเฮ็ดเนี่ย
<laughs> อายกล่องเนาะทุกคนเนาะแม่เอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ย มีลูกชายเป็นยูทูบเบอร์นี่นะ <laughs> เนาะเรื่องความสะอาดเฮามีแน่นอนอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ แม่เฮาก็ล้างมืออย่างดีละนี่ก็คือเฮาผสมแป้งโอ้ย โอ้ยโอ้ยหมอนี่หน่อยนี่เฮ็ดหยังนี่นะโอ้ยโอ้มันนำเนาะทุกคนเนาะ อ่ะไปสิไปถ่ายตอนแม่ขึ้นลิงแป้งลิงเป็นแผ่นแล้วก็ซอยไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะ นี่นะทุกคนตอนนี้เฮาขันมันแล้วมันก็เป็นเกาะนี่ทุกคนเนี่ยไม่ค่อยสิปาดเอาออกมาส่วนหนึ่งเนาะ นี่ ปาดมันเขาก็ขันก่อนหน่อยนึง กระโตกระโต มักลาหน่อยทุกคนเลย เนาะ ขันเลยที่มันเข้ากันแล้วเขาก็มาลิงทุกคนเลยเอาแป้งทาหน่อยนึงเพื่อบ่ให้มันติด เนาะ มาเบิ่งใกล้ๆพี่ตะกล้องเลย เขาก็สิลิงมันเป็นแผ่นเนาะทุกคนเนาะเราจังมาซอยเนาะ เห็นบ่ทุกคน นี่แหละ การเฮ็ดเส้นข้าวเปียกให้ว่ามันง่ายบ่ได้ง่ายเนาะแม่เนาะ คั่นกับน้ำร้อนๆแล้วมาใส่แป้งแล้วก็คั่นมือร้อนๆโลดน้ำร้อนๆแป้งร้อนๆแล้วมือคั่น อันนี้ก็ต้องลิงต้นร้อนถ้าลิงต้นมันเย็นแล้วมันอยากแน่นมันลิงไปอยู่แต่มันไปยากทุกคนเลย อันนี้มันก็สิไปง่ายกว่าอยากซื้อจักซอยกับจักลิงอยู่ทุกคน แต่ว่าทาง บริษัทซื้อข้าวเปียกเพิ่นยังเพิ่นมีงบประมาณ ที่ซื้อว่าซั่นซะ เนาะ <laughs> มันก็สิลิงนี่ทุกคนเลยลิงต่อไปแหละ นะ นี่ทุกคน ผลงานที่ไมเคิลเฮ็ดมา รีดเส้นเนาะ ให้บางๆ นี่ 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 โอ้โห อันนี้ก็แม่ไมเคิลกำลังซอยเนาะทุกคนเนาะ เบิ่ง สิให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ นี่ เส้นข้าวเปียก เส้นก๋วยเตี๋ยว เฮาเฮ็ดได้แล้วทุกคนเอ้ย นี่ ก่อนเฮาสิเฮ็ดเฮาก็เช็ดโต๊ะคักแน่เนาะทุกคนเนาะ บ่ต้องห่วงเรื่องความสะอาด บ่สะอาดแน่นอน เฮ้ สะอาดเนาะทุกคนเนาะ เช็ดล้างอย่างดีก่อนเฮาสิเฮ็ดเนาะ นี่ เส้นข้าวเปียก โอ้โห นี่แหละนะ นี่ เฮาก็จะซอย ใช้มีดซอยเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเฮายังบ่มีจักรซอย บัดว่าเฮาลิ้งเฮาก็ใช้ไม้เนาะ ลิ้งเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าจักร อันน่ะ จักรรีดเฮาก็ยังบ่มีเนาะ บัดเฮารีดแผ่น รีดแผ่นเส้นเฮาก็ใช้ไม้นั่นแหละ ไม้เป็นลูกกลิ้งนั่นน่ะเนาะ แล้วก็บัดซอยเฮาก็ใช้มือกับมีดแหละทุกคนเลย นี่ โอ้ นี่ โอ้โห สุดยอด แซ่บเลยทุกคน เส้นนี้มันเป็นเส้นข้าวเนาะทุกคนเนาะ บ่แม่นเส้นสิงคโปร์เนาะ เขาเฮ็ดขายตามห้างมันจะเป็นเส้นสิงคโปร์เนาะทุกคน อันนี้เฮาจะเฮ็ดเป็นเส้นข้าวเด้อ นี่แหละ เส้นข้าวเปียก โอ้ แม่ไมเคิลเป็นคนทำ คนซอย แต่ว่าคันว่าน้าสาวเพิ่นแล้วเวียกเพิ่นแต่งกินเนาะทุกคนเนาะ คันเพิ่นแล้วเวียกเพิ่นก็เป็นคนซอยเนาะ แม่ไมเคิลเป็นคนคั่นแป้ง ไมเคิลก็เป็นคนลิ้งเนาะ สามคนช่วยกันเนาะ จั่งแล้วไว อันนี้ยังเป็นล็อตแรกเนาะทุกคนเนาะ คั่นแป้งครั้งทำอิดเนาะแม่เนาะ ยังเหลืออีกบักหลายเทื่อทุกคนเอ้ย นี่แหละ เฮ็ดตามเขาสั่งซะ นี่ทุกคน ตอนนี้น้าสาวเพิ่นมาซอยแล้ว มาซอยแล้วเพิ่นก็ใส่ถุงเนาะทุกคนเนาะ ส่วนบัดสุดท้ายมัน นี่ เส้นข้าวเปียกเฮาก็สิเป็นถุงแนวนี้ ถุงละกิโลเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็ชั่งซีคักแน่เนาะ ถุงหนึ่งกิโลหนึ่งว่าซั่นซะ เนี่ย นี่เส้นข้าวเปียกเนาะ เดี๋ยวเฮาสิยกให้เบิ่ง นี่มันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เส้นข้าวเปียกเส้นใหญ่เนาะทุกคนเนาะ โอ้ย เหลื่อมขนาด ไผว่ามันเฮ็ดง่ายมันก็บ่ได้ง่ายเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดยากเติบเด้ทุกคน หนึ่งเฮาคั่นแป้งเนาะ คั่นแป้งเฮาใช้มือเฮ็ด แล้วก็กับน้ำร้อนเนาะมันร้อนทุกคนเลยซ้ำสิคั่นแล้วเนาะสองมาเฮาเอาไม้ลิงเนาะเฮาบ่ได้ใช้จักรทุกอย่างนะเฮาบ่ได้ใช้จักรเลยนะทุกคนเฮาใช้มือใช้แรงงานคนเบิดนะทุกคนเลย นั่นแหละ ลิงเฮาก็ใช้ไม้ลิงใช้แรงงานคนลิงเนาะกิ่งให้มันรีดให้มันเป็นแป้งเนาะทุกคนเนาะบัดซอยเฮาก็ใช้คนซอยกับมีดซอยเนาะ มันบ่ได้ง่ายทุกคนเด้ ยากไผว่าง่ายบ่ได้ง่ายเลยมาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ <laughs> บางคนเฮ็ดบ่เป็นเส้นมันก็ขาดเนาะบ่เอาลงต้มเนาะทุกคน นี่แหละ ไมเคิลก็สิจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะทุกคนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไมเคิลในคลิปใหม่ๆเนาะทุกคนเนาะแล้วก็บ่พลาดคลิปใหม่ๆของไมเคิล
เอาซะเบียร์ตีพรีเซนเตอร์